ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 20,000 นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สว่างมากๆเลยนะคะ ยางนะคะจะเป็นยาง Bridgestone นะคะรอยอาร์อยู่ครบทุกเม็ดนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์สภาพดีมาก อันนี้ได้กุญแจรีโมท2ดอกด้วยนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หน้ามันเป็นหน้าโฉมใหม่หน้าหมูป่าด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Entry Z Edition ปี 2022 นะคะ พักหายใจแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูรถกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะคะ ว่ารถคันนี้จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยอย่างที่บอกนะคะ ว่ามันเป็นหน้าหมูป่านะคะตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกรอบด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆเลยเนียนๆเลยนะคะคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สว่างมากๆเลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็กเดิมๆขอบ 16 นะคะ สวยๆเลยแล้วก็ยางนะคะ จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ อันนี้ดอกยางเหลือๆใช้งานได้ยาวๆนะคะ นี่ตัว Hilux Revo สติกเกอร์นูนนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกพับมือนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้นะคะ กว้างๆเลย เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คกันก่อนนะคะ อุ้ยยังแน่นมากเลยนี่รอยอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะคะคันนี้สวยๆเลยแล้วก็ซอกประตูของคันนี้ น็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ซอกในเดิมซอกในแห้งนะคะ สวยๆเลย สวยมากเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ท้ายสวยๆไม่เคยชนนะคะ นี่มีค้ำหลังแต่งให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยแล้วก็ตัวยางอะไหล่ก็มีนะคะ โครงสร้างล่างมันก็คือสวยๆเลยนะคะสติกเกอร์นูนเดิมๆจากโรงงาน ตัวแม็กไลเนอร์สภาพดีมากไม่แทบเหมือนแทบไม่ได้ใช้งานมาก่อนเลยอะค่ะ นี่แล้วก็ตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอด ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย เจ้าของเก่านะคะ ถือว่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ ใช้งานน้อยมาก อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเหมือนกันเลยนะคะ สวยมากเลยคันนี้ค่ะ ใครได้ไปคือโคตรคุ้ม เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันดีกว่าจะได้ครบทั้งสองด้านนะคะโอ้ยังแน่นมากนี่ รอยบากก็โอ๊ย รอยอาร์คก็คืออยู่ครบนะคะ รอยอาร์คครบแล้วก็ซอกประตูด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ เหมือนกันเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ชุดเครื่องมือของคันนี้นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรานะคะพาไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ สวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเบาะแคปกันก่อนนะคะเบาะแคปจะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัว หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ แล้วก็มี Voice Control ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะคันนี้เดี๋ยวให้ดูตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลก็คือนี่ใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็นี่ที่เก็บของเยอะมากเลยนะคะ กว้างมากๆเลยเก็บของได้เยอะนะคะจุก แล้วก็นี่ชุดคู่มือมีให้นะคะ2เล่มเลยมีให้ครบเลยนะคะ ด้านบนของคันนี้กระจกนะคะ จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะนี่มีที่ใส่แว่นให้ด้วยแล้วก็ระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยอุ้ยอันนี้สว่างมากเลยอ่ะนี่ระบบไฟใช้งานได้ปกติแล้วก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 20,000 นะคะหาแล้วตกปีละหมื่นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ก่อนไปดูห้องเครื่องนะคะคันนี้เดี๋ยวหนูปิดก่อนนี่อันนี้ได้กุญแจรีโมท2ดอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าคันนี้นะคะห้องเครื่องนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 150 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่ายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย มาค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ คานเดิมๆ 100% นะคะ สวยๆเลยด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดเหมือนกันเลยนี่เลยนะคะ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงก็เหมือนกันนะคะน็อตเนียนๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยแล้วก็นี่เลยสติกเกอร์เดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ แล้วก็ทางเราก่อนส่งมอบรถนะคะ ทางเราถ่ายของเหลวให้ทุกคันนะคะ และประกันขึ้นเกียร์1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย รถสวยๆอย่างนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ลดไปเลย 30,000 บาท ลดไปเลยนะคะ 30,000 บาทเหลือ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนเพียง 8,000 ต้นๆ ตลอดอายุสัญญานะคะ ยังไม่พอยังฟรีค่าจัดโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นด้วย ซื้อสดไม่เก็บแวตแน่นอนนะคะ จะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศเลย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี4เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย